อ่ะสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยนะครับแบบฝึกหัด ในเรื่องของระดับเสียงนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อ นะครับซึ่งเราก็ได้ทำ การบ้านเนาะหรือแบบเป็นแบบฝึกหัดนะครับ มาส่งครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเฉลย นะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ อย่าลืมวิเคราะห์โจทย์นะครับ อย่าลืมวิเคราะห์โจทย์ การวิเคราะห์โจทย์นะครับมีประโยชน์เนาะ ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยมัน มันคืออะไร แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามหาในถามหาอะไรนะครับ เราจะได้หาถูก <coughs> นะครับ อ่าข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่า วางเครื่องวัดระดับความเข้มเสียงห่างจากลำโพงเนี่ยสิบ เมตร คือตำแหน่งที่วางวาง เครื่องวัดเนี่ยกับตำแหน่งลำโพงเนี่ยห่างกัน สิบ เมตร มันคือระยะ R ถูกไหมครับ R เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สิบ เมตร นะครับ พบว่าระดับความเข้มเสียงเนี่ยเท่ากับ แปดสิบ เดซิเบลนะครับ ระดับความเข้มเสียงก็คือตัว เบต้าเนาะนะครับ เท่ากับ แปดสิบ เดซิเบล นะครับ กำลังเสียงของแหล่งกำเนิดเป็นเท่าใดนะครับกำลังก็คือ power นะครับตัว P นั่นเองนะครับ โจทย์ถามหากำลังนะครับข้อนี้ อะโอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์โจทย์ออกมาได้ นะครับ สิ่งที่เราวิเคราะห์โจทย์ออกมาได้ทั้งหมดนะครับ มี R มีเบต้าแล้วก็มี P นะครับที่โจทย์ต้องการถามหา นะครับทีนี้เราก็มาลองนึกว่าถ้าเราจะหา P อ่ะมันหาจากสมการอะไร เนาะการหากำลังของเสียงมันก็เกิดจาก ความเข้มของเสียงนะครับ ความเข้มเสียงเกิดจากกำลังของเสียงต่อพื้นที่นะครับที่มันเคลื่อนที่มานะเพราะฉะนั้น กำลังเนี่ยนะครับเราจะหาได้จาก I นะครับเท่ากับ P ส่วนด้วย A นะครับ I เท่ากับ P ส่วนด้วย A หรือ A ตัวนี้นะครับเราสามารถแปลงได้เป็นสี่ pi r ยกกำลังสองเนาะเพราะว่า เวลาที่คลื่นเสียงมันเคลื่อนที่ออกมาเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนที่ออกมาเป็นรูปทรงกลม เพราะฉะนั้นพื้นที่ของมันก็คือสี่ pi r ยกกำลังสอง นะครับ อะทีนี้เราจะหา p จากสมการนี้ ทีนี้มันก็ติดตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปรก็คือตัว i ถูกไหมครับ ที่โจทย์ไม่ได้บอกมานะครับ i ก็คือความเข้มของเสียง โจทย์ไม่ได้บอกความเข้มของเสียงมา แต่โจทย์บอกระดับความเข้มเสียงมา ถ้าโจทย์บอกระดับความเข้มเสียงมาแน่นอนครับ เราสามารถหาความเข้มของเสียงได้เนาะ ก็จากสมการนะครับ เบต้านะครับเท่ากับ สิบ log i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ เราสามารถหาความเข้มเสียงจากสมการนี้ได้ แล้วค่อยกลับไปแทนค่าในสมการ i เท่ากับ p ส่วนด้วยสี่ pi r กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น step แรก นะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ครูก็จะ หานะครับ หาความเข้มเสียงก่อนนะครับ หา i นะครับ หา i จากนะครับ เบต้า นะครับ เท่ากับ สิบ log i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง <coughs> นะครับ เบต้าครูก็แทนเป็น แปดสิบ นะครับ เท่ากับ สิบ log i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับอ่ะเราอาจจะใช้สมบัติของ log เป็น log ผลหารคือ log ผลลบก็ได้นะครับ แต่ครูขอย้ายมันมาตัดเลยแล้วกันเป็น แปด นะครับ เท่ากับ log i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ จากนั้นนะครับครูก็ย้าย log มาฝั่งซ้ายมือนะครับ ย้าย log มาฝั่งซ้ายมือ มันก็จะกลายเป็น สิบ ยกกำลังแปดนะครับ สิบ ยกกำลังแปด ตามสมบัติของ log นะครับ จะเท่ากับ i ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง นะครับ i นะครับจะมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังแปดนะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบสอง เพราะฉะนั้นนะครับ i เนี่ยมันก็จะออกมาเป็น สิบ ยกกำลังลบสี่ วัตต์ต่อตารางเมตร <coughs> นะครับอ่ะตอนนี้เราได้ อ่า i นะครับ เราได้ i ออกมาแล้วนะครับ i ก็คือความเข้มของเสียงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปหากำลังของเสียงต่อเนาะนะหากำลังของเสียงต่อ <coughs> ก็ step ที่สองเลยนะครับ step ที่สองนะครับ หา power นะครับ จากสมการนะครับ I เท่ากับ P ส่วนด้วย A A ก็คือ สี่ pi r ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น P เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ pi r ยกกำลังสองนะครับ คูณกับ I จากนั้นก็แค่แทนค่าลงไปนะครับ สี่ นะครับ pi ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ r ก็คือนะครับระยะห่างของแหล่งกำเนิดก็คือ สิบ เนาะ สิบกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ i ที่เราหามาได้ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสี่นะครับอ่ะเมื่อแก้สมการนะครับ เราก็จะได้เป็นอ่า สิบสองจุดห้าหก เนาะ เพราะว่า สี่ คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ มันได้ สิบสองจุดห้าหก นะครับ สิบกำลังสองกับ สิบกำลังลบสี่ ก็เหลือ สิบกำลังลบสองนะครับอ่ะทีนี้จัดรูปเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสองหก เนาะ คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ กำลังก็มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ ตอบกำลังของเสียงหรือบอกว่าแหล่งกำเนิดมีกำลังเสียงนะครับ แหล่งกำเนิด มีกำลังเสียง หนึ่งจุดสองหก นะครับ คูณสิบยกกำลังลบหนึ่ง วัตต์นะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็คือเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่ง <coughs> นะครับ อ่ะครับ ก็มาดูนะครับ เฉลยในข้อที่สองกันต่อเนาะนะครับ ก็อย่าลืมทำการวิเคราะห์โจทย์ นะครับ ทำการวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์ บอกมานะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามหา นะครับ โจทย์บอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่งนะครับ ส่งเสียงออกไปทุกทิศทางอย่างสม่ำเสมอ ณ ตำแหน่งซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย สิบ เมตร อ่ะ แสดงว่าโจทย์บอกระยะ R มาถูกไหมครับ R ก็คือ สิบ เมตร วัดระดับความเข้มเสียงได้ หกสิบ เดซิเบล นะครับ ก็คือตัว เบต้านะครับ เท่ากับ หกสิบ เดซิเบล นะครับ จงหาระดับความเข้มเสียงณตำแหน่งที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย หนึ่งร้อย เมตร นะครับ โจทย์ต้องการถามหาเบต้าอีกตัวหนึ่งก็คือให้เป็นเบต้าสอง แสดงว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาก่อนหน้านี้คือ อาร์ หนึ่ง แล้วก็เบต้าหนึ่งเนาะ นะครับ โจทย์ต้องการถามหาเบต้าสองนะครับ ก็คือระดับของความเข้มเสียงตำแหน่งที่สอง ซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด หนึ่งร้อย เมตร ก็คือ อาร์ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร นะครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ โจทย์ออกมานะครับ แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาน่ะ มันคือตัวแปรอะไร นะครับ อ่ะ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือตัวเบต้า ซึ่งเป็นเบต้าสอง นะครับ ซึ่งครูบอกว่าถ้ามันมีแหล่ง กำเนิดเสียงอันเดียวนะครับ แล้วก็ให้ ระดับของเสียงหรือระดับความเข้มเสียงเนี่ยมันต่างไปนะครับ มันก็ต้องมีอีกสมการหนึ่งที่เราใช้คำนวณเนาะ ก็คือ เบต้าสอง ลบเบต้าหนึ่งนะครับ จะเท่ากับ สิบ ล็อก ไอ สอง ส่วนด้วย ไอ หนึ่ง เนาะนะครับ ไอ สอง ส่วนด้วย ไอ หนึ่ง นะครับ หรืออีกสมการหนึ่งนะครับ ที่มันมีที่มันแปลง i นะครับ ให้เป็น p ส่วนด้วย สี่ พาย r กำลังสอง พอเราจัดรูปสมการใหม่นะครับ ก็จะได้เป็นเบต้าสอง ลบเบต้าหนึ่ง นะครับ เท่ากับ สิบ ล็อก นะครับ p สอง r หนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วย p หนึ่ง r r สองกำลังสอง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้สมการที่สองเนาะทำไมต้องเลือกใช้สมการที่สองอ่ะก็เพราะว่ามันมีระยะ r เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกความเข้มเสียงมา ถ้าโจทย์บอกความเข้มเสียงมาเราก็ใช้เป็นสมการด้านบนอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะใช้สมการด้านล่าง นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น จะได้นะครับ ครูก็แทนค่านะครูใช้สมการนี้นะครับ ครูก็จะได้นะครับเบต้าสอง ครูก็แทนค่าลงไปเบต้าสองลบเบต้าหนึ่งคือหกสิบ นะครับเท่ากับ สิบ ล็อกนะครับ พี หนึ่ง พี สอง ทีเนี้ย กำลังของเสียงอะลูกมันบอกว่า เป็นกำลังที่ส่งออกมาจากจากแหล่งกำเนิดเดียวกันถ้ากำลังที่ส่งออกจากแหล่งกำเนิดเดียวกันแสดงว่ามันจะมี กำลังของเสียงเท่ากันแสดงว่า พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ยก็สามารถตัดกันได้เนาะอ่ะตัดกันไปนะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือเฉพาะ อาร์ หนึ่ง กำลังสองส่วนด้วย อาร์ สอง ยกกำลังสองนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับของเราก็คือสิบ ยกกำลังสองส่วนด้วย อาร์ สอง ก็คือหนึ่งร้อย กำลังสองอ่ะใส่วงเล็บให้มัน นะครับหรือเราจะเขียนทั้งหมดกำลังสองก็ได้ลูก ทั้งหมดกำลังสองโอเค อ่ะจากนั้นครับเราก็แก้สมการลูก ก็จะกลายเป็นเบต้าสองลบหกสิบครับ เท่ากับสิบ ล็อกนะครับ อ่าเอาหารกันเลยเนาะ ก็จะเหลือเป็นอะไรอ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ก็คือหนึ่งส่วนสิบ นะครับหนึ่งส่วนสิบ มันก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยมันก็คือหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง ครูเอามาข้างบนก็จะกลายเป็น สิบยกกำลังลบสอง นะครับอ่ะย้ายขึ้นมาข้างบน จากนั้นเราก็ใช้สมบัติของล็อกนะครับสมบัติล็อกโดยทั่วไปเนาะก็จะกลายเป็นเบต้าสองเท่ากับหกสิบเท่ากับสิบล็อกสิบยกกำลังลบสองนะครับมันคือล็อก m กำลัง x มันก็มีค่าเท่ากับ x ล็อก m นะเพราะฉะนั้นเราก็เตะ เลขชี้กำลังนี้มาหน้าล็อกนะครับมันก็จะกลายเป็น ลบนะครับยี่สิบ ล็อกสิบ นะครับลบยี่สิบล็อกสิบซึ่งล็อกสิบก็มีค่าเป็น เป็นหนึ่งนะครับล็อกสิบมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเบต้าสองลบหกสิบ เท่ากับลบยี่สิบ นั้นเบต้าสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบยี่สิบเนี่ย บวกกับหกสิบ เพราะฉะนั้นเบต้าสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ เดซิเบล นะครับอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ ก็ต้องตอบว่าระดับความเข้มเสียงเท่ากับ ระดับ ความเข้มเสียง เท่ากับ สี่สิบ เดซิเบล นะครับอันนี้คือเป็นคำตอบ ของข้อที่สอง นะครับเป็นคำตอบของข้อที่สองเพราะฉะนั้นดูสมบัติของล็อกดีๆลูกนะครับในการที่เอามาแก้สมการฟิสิกส์นะครับตรงนี้ นะครับ อ่ามาดูอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือข้อที่สามนะครับเป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนะครับในเรื่องของ ระดับความเข้มเสียงนะครับหรือระดับเสียงนะครับทำการวิเคราะห์โจทย์ด้วยนะครับ อ่านะครับแล้วก็ ดูว่าโจทย์บอกอะไรมาเนาะโจทย์บอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงอันหนึ่งนะครับมีกำลัง ยี่สิบ วัตต์นะครับกำลังก็คือตัว P นะครับ power เท่ากับ ยี่สิบ วัตต์ นะครับวัดระดับความเข้มเสียงที่ตำแหน่งหนึ่งได้ แปดสิบ เดซิเบลก็คือให้เป็นเบต้า เท่ากับ แปดสิบ เดซิเบลนะครับถ้าเพิ่มกำลังของแหล่งกำเนิดเป็น สามสิบ วัตต์อ่าก็คือ พี สอง เท่ากับ สามสิบ วัตต์แสดงว่าสิ่งสิ่งที่โจทย์บอกก่อนหน้านั้นมันก็คือกำลังเสียงอันแรกเนาะแล้วก็ให้เบต้าคือเบต้าอันหนึ่งนะเบต้าหนึ่ง พี สอง เท่ากับ สามสิบ วัตต์ แล้วรับฟังเสียงที่ตำแหน่งเดิม คำว่าที่ตำแหน่งเดิมหมายความว่าระยะ R เท่าเดิม นะครับระยะ R เท่าเดิมอ่ะเขียนไว้ด้วยก็ได้ R เท่ากัน R เท่าเดิม เพราะว่า keyword คำนี้ครับ รับฟังเสียงที่ตำแหน่งเดิม นะครับจะได้ยินเสียงมีระดับความเข้มเท่าไหร่ ได้ยินเสียงระดับความเข้มก็คือเบต้าสองเนาะ อ่ะนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหาลูก อ่าสิ่งที่โจทย์บอกมาคือกำลังเสียงตอนแรก ยี่สิบ วัตต์แล้วก็ได้ระดับเสียงก็คือ แปดสิบ เดซิเบล แล้วก็รับฟังเสียงที่ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือ R ตัวเดิม จะได้ยินเสียงที่มีระดับความเข้มเท่าไหร่ก็คือเบต้าสองมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับโอเค อ่ะจากนั้นนะครับเราก็มาลองดูว่าสมการเราจะใช้สมการอะไร อ่ามันมี มันมีอะไรอ่ะ P อ่ามันมี P มีเบต้านะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สมการที่มันมี P มีเบต้า นะครับเพราะฉะนั้นก็มีอยู่แค่หนึ่งสมการเนาะก็คือ เบต้าสองนะครับลบเบต้าหนึ่งเท่ากับ สิบ นะครับล็อก พี สอง อาร์ หนึ่งกำลังสองส่วนด้วย พี หนึ่ง อาร์ สองกำลังสอง นะครับทีนี้เรามาพิจารณาสมการเขาบอกว่า R เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ตัด R ได้เนาะ ตัด R ทิ้งไปเพราะฉะนั้นจะเหลือเฉพาะ พี สอง หารด้วย พี หนึ่ง นะครับจากนั้นครูก็แทนค่าครับ เบต้าสองนะครับ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา ลบเบต้าหนึ่งก็คือแปดสิบ เท่ากับสิบนะครับ ครูเขียนซ้ำ ต้องเป็นสิบเฉยๆ โอเค สิบนะครับล็อกนะครับ พี สอง หารด้วย พี หนึ่ง นะครับ พี สอง ก็คือสามสิบเนาะ สามสิบหารด้วยยี่สิบ นะ <coughs> ครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็จัดรูปสมการนะครับใหม่นะครับก็จะกลายเป็น บีต้าสองลบแปดสิบเท่ากับสิบ ล็อกนะครับ ก็สามสิบหารยี่สิบเนาะครูก็ใช้วิธีการตัด เอาศูนย์ตัดศูนย์ก่อนนะครับก็จะเหลือสามส่วนสองเนาะ ก็จะเหลือสามส่วนสอง เราจะสังเกตเห็นว่านะครับมันเป็น log ผลหารเนาะ log ผลหารเราก็ต้องแปลงให้มันเป็น log ผลผลลบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเบต้าสองลบ แปดสิบ เท่ากับ สิบ log สามนะครับ ลบกับ log สองเนาะนะครับ log สามลบกับ log สอง นะครับ เพราะว่า log ผลหารเนี่ยมันคือ log ผล ลบนะครับ log ผลหารคือ log ผลลบ จากนั้นก็ คูณนะครับสิบเข้าไปใน log นะครับคูณสิบเข้าไปใน log นะครับหรือเราจะ แทน log เข้าไปก่อนก็ได้เนาะอ่ะข้อนี้คูณคูณสิบเข้าไปแล้วกัน ก็จะกลายเป็นสิบ นะครับ log สามลบกับสิบ log สองนะครับฝั่งนี้ก็จะได้เป็นเบต้าสองลบ แปดสิบนะครับเท่ากับ สิบ log สามโจทย์บอกมาเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เนาะ ไอ้ log สามก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ลบกับสิบนะครับ log สองคือ ศูนย์จุด สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เบต้าสองลบแปดสิบ เท่ากับอ่าสิบคูณกับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับมันก็จะได้เป็น สี่จุด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะ สี่จุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับบวกกับ สามจุด ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่ามันก็จะได้เป็นเบต้าสองลบ แปดสิบนะครับ สี่จุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวก สามจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับมันก็จะได้เป็น อ่า ไอ้บวกมันต้องลบสี่เนาะมันต้องเอามาลบ บวกมาจากไหนอ่ะมาลบกันเนาะก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเบต้าสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหกหนึ่ง เนี่ยนะครับ บวกกับ แปดสิบ เบต้าสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก หนึ่ง นะครับ เดซิเบล นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบ นะครับ ได้ยินเสียงมีระดับความเข้มเสียง ได้ยินเสียง มีระดับ นะครับความเข้มเสียง แปดสิบเอ็ดจุด เจ็ดหก นะครับ เดซิเบล นะครับ เป็นคำตอบ ของข้อ ที่สาม นะครับ ถ้านักเรียน ดูแล้วไม่ทันนะครับ นักเรียนก็สามารถรีนะครับ สามารถกลับมารีดูตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ได้ตลอดเวลาเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นการเฉลยนะครับ แบบฝึกหัดทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ แก่ตัวนักเรียนทุกคนที่เข้ามาศึกษานะครับ ที่เข้ามาดู นะครับ ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ